สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ แอด Rich-Rich ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับคืนวันนี้ฟุตบอลก็ยังมีให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมนะครับผมก็คัดเอาสามคู่มาฝากกันในคลิปนี้เหมือนเดิมครับไปเริ่มที่เวลาสามทุ่มนะครับเกาโชเซราอิตาลีครับโตริโนเปิดบ้านเจอทีมบ๊วยโครโตเน่โตริโน่เนี่ยมีสี่คะแนนนะครับเพิ่งจะชนะนัดแรกในเกมบุกชนะเจนัวมา สองหนึ่ง ในนัดล่าสุดนะครับตัวหลักมีโทมัสลินคอนครับข้างหน้าอันเดรียเบลอตติเล่นกับซิเมเน่แวร์ดี้เหมือนเดิมฝั่งของโครโตเน่เนี่ยออกสตาร์ทมามีแค่แต้มเดียวนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับอตาลันตาไป หนึ่งสอง ครับมีอาเมดเบนาลีคู่หน้าเป็นไซมี่กับจูเนียร์เมสเซียสนะครับฤดูกาลที่แล้วโตริโน่เปิดบ้านถล่มไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับผมมองว่าโตริโน่เริ่มที่จะกลับมาคืนฟอร์มแล้วนะครับในขณะที่โครโตเน่เนี่ยหลังรั่วมากครับดังนั้นไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับโมเมนตัมเป็นของโตริโน่ครับจะเปิดบ้านเบียดชนะแน่อย่างน้อยหนึ่งประตูครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับเกมบิ๊กแมตช์ในพรีเมียร์ลีกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลแมนซิตี้มีสิบเอ็ดแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ ในลีกแล้วก็ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเปิดบ้านถล่มโอลิมเปียกอส สามศูนย์ นะครับคืนวันนี้ยังไม่มีสองตัวหลักอย่างเฟร์นันดินโญ่กับกุนอาเกโรเหมือนเดิมนะครับตัวหลักเอมริกลาป็อกคุมแนวรับแนวรุกเควินเดอบรอยรายิมเซอร์ลิงริยาดมาเลสนะครับหน้าเป้ากาเบรียลเชซุสครับจะกลับมาเป็นตัวจริงในเกมลีกคืนนี้นะครับฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยมีสิบหกแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมในลีกมา สองหนึ่ง ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับฟอร์มยอดเยี่ยมมากครับบุกถล่มอตาลันตามา ห้าต่อศูนย์ นะครับคืนนี้ยังไม่มีฟันไดกับฟาบินโยเหมือนเดิมนะครับก็คาดว่าตรงกลางเนี่ยนาบีเกต้าครับที่เป็นสำรองในเกมยุโรปจะกลับมาครับเล่นกับเฮนโดกับไวนาดุมนะครับในขณะที่แนวรุกโรเบโตฟิมิโน่ครับน่าจะกลับมายืนตัวจริงนะครับเล่นกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และซาดิโอมาเน่เหมือนเดิมเดียโกโชต้าก็กลับไปที่มานั่งสำรองนะครับคู่นี้ก่อนเกมแมนซิตี้ถูกยกให้เหนือกว่านะครับ คือส่วนหนึ่งเพราะว่าสถิติที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลมาเยือนแมนซิตี้สามฤดูกาลหลังสุดในลีกแพ้กลับออกไปทั้งหมดนะครับแถมมีปัญหาเรื่องของการไม่มีฟานไดด้วยครับดังนั้นดูแล้วเนี่ยผมมองว่าเป็นเกมที่มีโอกาสที่จะเหมือนเดิมครับแม้ว่าลิเวอร์พูลจะดูฟอร์มดีขึ้นมากนะครับแต่ว่าเกมแบบนี้เป๊ป กวาร์ดิโอลาเน้นแน่นอนครับผมยังชอบไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับดูแล้วมีโอกาสจะเบียดชนะได้อีกหนึ่งฤดูกาลครับปิดท้ายที่เวลาตีสองสิบห้านะครับอีกหนึ่งเกมในพรีเมียร์ลีกครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าทั้งสองทีมมีสิบสองคะแนนเท่ากันนะครับอาร์เซนอลเกมล่าสุดบุกชนะแมนยูในลีก หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็ในยูโรปาลีกนี่ส่งสำรองลงเล่นนะครับเปิดบ้านถล่มโม สี่หนึ่ง ครับพวกตัวจริงจะกลับมานะครับทั้งโทมัสปาเตโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่นะครับสามแนวรุกวิลเลียนลากาเซตโอบาเมยองจะกลับมาครับฝั่งของวิลล่าเริ่มผลงานแย่ลงนะครับเกมล่าสุด แพ้คาบ้านกับเซาท์แฮมป์ตันไป สามสี่ นะครับตัวหลักเหมือนเดิมครับรอสบาร์คลีย์แจ็คกรีลิชเทรเซเกออลลี่วัตกิน แน่นอนก่อนเกมอาร์เซนอลถูกยกให้เหนือกว่านะครับสถิติที่ผ่านมาก็ดีกว่าครับเล่นในบ้านนี่ชนะวิลล่ามาสี่นัดหลังสุดที่เจอกันวิลล่าช่วงหลังเป็นช่วงที่เสียประตูง่ายด้วยนะครับสองนัดหลังนี่แพ้แล้วก็โดนยิงไปถึงเจ็ดลูกนะครับดูแล้วเซตอาร์เซนอลครับผมมองว่าหนึ่งประตูมีแน่ๆลุ้นเม็ดสองเชียร์อาร์เซนอลนะครับสรุปสามทีมครับผมชอบไปที่โตริโน แมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา แอท ริช ขีด ริช ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ